สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่นี่แปลงดอกคุณนายตื่นสายอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ ทุ่งดอกคุณนายตื่นสายในพื้นที่ประมาณ2ไร่นะคะ นู่นยาวไปถึงทางขวาทางนู้นอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ตรงนี้ก็ตอนนี้นะคะ บานสะพรั่งเต็มแปลงแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆนะคะ ที่บ้านเรานี่มีสะสมดอกคุณนายตื่นสายเป็นร้อยสีเลยค่ะ สมมุติว่าถ้าสนใจสั่งนะคะ คุณนายตื่นสายร้อยสีที่นี่นะคะ ก็ทักกันเข้ามานะคะ ทางข้อความได้เลยที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ คุณนายตื่นสายนี่เราปลูกได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ก็เพียงเพื่อนๆนะคะ มีพื้นที่ที่แดดจัดนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ชอบความแดด ชอบแดดจัดมากๆเลยนะคะ ชอบแดดจัดมากๆเลย เห็นไหมคะ อันนี้คือเวลาเราปลูกนี่คือเรานำกิ่งชำนะคะ มาปักลงดินได้เลยนะคะ ก็คือตั้งแปลงเหมือนแปลงปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะ คือทำเนินขึ้นมานะคะ เพื่อให้เวลารดน้ำแล้วให้น้ำเนี่ยไหลลงด้านข้างแปลงนะคะ น้ำจะได้ไม่ขังอยู่ในแปลงเนาะ แบบนี้นะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นี่ปลูกไม่ยากค่ะ ปักกิ่งชำนะคะ ตอนที่เราจะปลูกนี่เราก็มาพรวนดินนะคะ ให้ร่วนใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำดินให้ชุ่ม เสร็จแล้วเอากิ่งชำเนี่ยที่ได้นะคะ มาปัก เวลาปักเราก็เด็ดเป็นแค่ท่อนสั้นๆค่ะ แล้วก็ปักห่างๆนะคะ ก็เหลือพื้นที่ให้เขาแบบว่าเจริญเติบโต เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่ทุกข้อใบเลยนะคะ คุณนายตื่นสายนี่มีเป็นร้อยสีค่ะ จัดชุดร้อยสีก็300กิ่งนะคะ ราคา750บาทรวมค่าส่งนะคะ ได้ร้อยสีเลย แบบนี้ ถ้าใบแหลมๆนะคะ ใบแหลมๆดอกซ้อนนะคะ แบบนี้เรียกแพรเซี่ยงไฮ้ นี่แบบนี้นะคะ เรียกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ ที่บ้านเรามีแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ชนิดใบแหลมๆแบบนี้นะคะ45สี เพื่อนๆที่สนใจก็ทักถามกันเข้ามาได้ 45 สีเราตัดคลาสสี 150 กิ่งนะคะ ราคา390 บาทรวมค่าส่ง 150 กิ่ง 390 บาทรวมค่าส่งนะคะ ก็จะได้สีสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้นะคะ น่ารักไหมล่ะ เป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ นี่แบบนี้ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่น้อยนะคะ จะสั่งชุดเล็กก็บอกกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ชุดเล็ก20 สี 60 กิ่ง ราคา 190 บาท ก็คุยกันได้นะคะ โอเค ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย